เด็ดดวงในค่ำคืนนี้จะต้องดีกว่าเมื่อคืนแน่นอนครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีนะครับผมสายคอบอลรอบดึกกันด้วยนะครับผมเมื่อคืนนะครับคุณผู้ชมครับเรเวอร์คูเซ่นนะครับผมแตก1นะครับผมเจ็บ1ฮะคุณผู้ชมครับหน้ากำแพงหวานเจี๊ยบบอลโอเวอร์นะครับผมไม่เป็นไปตามหวังครับคุณผู้ชมครับแต่ทางด้านของโอเวอร์เรอัลมาดริดของเจเด็ดมือทองหวานเจี๊ยบครับในครอบครัวนะฮะส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลเป็นพระรองไว้เมื่อคืนนี้ก็สดชื่นครับคุณผู้ชมครับนะฮะนอกนั้นบอลสดนะครับผมก็ยังพอหอมปากหอมคอครับคุณผู้ชมครับนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับผมที่อยากจะเข้ามาตามซุปเปอร์เด็ดดวงนะครับผมบอลสดของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับที่มีให้แค่เฉพาะพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวนะครับผมก็เรียนเชิญได้เลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะเปิดแอปพลิเคชันเขียวนะครับเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับสำหรับเด็ดดวงในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับหน้าช่องของเรานะครับผมขอแก้1แผลเมื่อคืนนี้หน่อยละกันนะครับผมสำหรับโอเวอร์ของเลเวอร์คูเซ่นครับคุณผู้ชมครับนะฮะผมจะมองไปทางด้านของรายการโปรตุเกสดิวิชั่น2นะครับเป็นบอลนอกสายตาเลยแหละครับคุณผู้ชมครับแต่เข้าไปดูสถิติโมเมนตัมการเปิดตัวแล้วนะครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับนะฮะตี 35 นาทีครับ ASV ทีมอันดับ2ของตารางนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเฟเรนเช่นะครับทีมอันดับ15ของตารางนะครับบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงครับมารับฟังกันครับจากสถิติ head to head ในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับ AVS เนี่ยคว้าชัยนะครับผมในบ้านของเฟเรนเช่มาได้ด้วยสกอร์2-1นะครับเมื่อปีที่แล้วเดือน 10 ครับคุณผู้ชมครับฟอร์มการเล่นล่าสุดของเจ้าบ้านครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่า top form มากนะครับในบ้านนอกบ้านคว้าชัยมาหมดแล้วนะครับผมยิ่งสถิติในการเล่นในบ้านนะครับผมสุดจัดมาก5นัดล่าสุดพ่ายไปเพียงแค่นัดเดียวนอกนั้นได้ชัยมาโดยตลอดครับคุณผู้ชมครับทำสกอร์ค่อนข้างที่จะขาดด้วยนะครับตัดภาพมาทางด้านทีมเยือนครับคุณผู้ชมครับบอกตรงนี้เลยนะว่าออกทะเลมากๆเลยในบ้านนอกบ้านของปี 2024 ได้ชัยเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับผมจากนาชิอองนานครับนอกนั้นก็พ่ายมาโดยตลอดครับคุณผู้ชมครับยิงสถิติในการเล่นนอกบ้านครับ4นัดล่าสุดพ่ายอย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชมนะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับในคืนนี้นะครับผมบอกเลยว่าเจ้าบ้านของเรานะครับสุดจัดแน่นอนมาแบบนี้สถิติแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับพร้อมที่จะเก็บ3แต้มแน่นอนครับคืนนี้ครับเจเด็ดขออนุญาตนะครับเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยว AVS นะครับผมในการเปิดตัวหน้ากำแพง 0.5-1 นะครับหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับตื่นเช้ามาขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านส่วนซุปเปอร์เด็ดดวงนะครับผมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะฮะในคู่ของเชลซีเดี๋ยวเรามาติดตามกันในครอบครัวครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ